นายนพพรเคยติดต่อเข้าให้ข้อมูลนะคะแต่ว่าหลังจากถูกออกหมายจับก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ซึ่งข้อหาของนายนพพรผู้ต้องหาคนที่ สิบสาม ที่ถูกออกหมายจับเนื่องจากจ้างวานให้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายบัณฑิตโชติวิทยกุลผู้เสียหายเพื่อขอลดหนี้จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเหลือ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ นี่เป็นภาพของนายนพพรซึ่งเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุด นะเคยอยู่ในลำดับที่ สามสิบเอ็ด ใน ห้าสิบ มหาเศรษฐีไทยนะคะของการจัดลำดับมหาเศรษฐีไทยในปีนี้ที่จัดทำโดยเว็บไซต์ Forbes Thailand นายนพพรร่ำรวยจากการทำธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังลมด้วยมูลค่าทรัพย์สินกว่า สองหมื่น กว่าล้านนะคะนอกจากนี้นิตยสาร Forbes Asia ได้จัดอันดับนะคะให้อยู่ในหนึ่งในเก้าของมหาเศรษฐีหน้าใหม่ที่ติดอันดับด้วย โดยคดีอุ้มลดหนี้ก็สร้างความตื่นตะลึงในหมู่นักธุรกิจเพราะเมื่อไม่นานมานี้นะคะนายนพพรหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือนิก นะหรือเก่งนิกนะซึ่งเพิ่งเคยขึ้นปกนิตยสารชั้นนำของเมืองไทยพร้อมสกู๊ปปกเรื่องเปิดใจมหาเศรษฐีหมื่นล้านหนุ่มในโสดหนุ่มโสดในฝันของสาวๆด้วยนะคะ นายนพพรนี่ถือว่ามีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจเส้นทางธุรกิจนั้นเป็นนักเล่นหุ้นนักลงทุนมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด สามารถทำเงินจากตลาดหลักทรัพย์ได้เกือบ ยี่สิบหก ล้านบาทในช่วงเวลาอายุเท่านั้น
ครับ
ก่อนจะใช้นะเวลาในการทำธุรกิจหมดไปกับการทำนิตยสารแล้วก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจพลังงานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพลังงานทางเลือก ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสมประสบความสำเร็จแล้วก็มี connection ทางด้านธุรกิจอย่างมาก แล้วก็นะในที่สุดก็นะตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสำคัญในคดีจ้างวานอุ้มลดหนี้แล้วก็หมิ่นเบื้องสูงซึ่งจะต้องจับตาว่าจะส่งผลกระทบกับธุรกิจและหลังจากนี้จะมีการเข้าให้ปากคำกับตำรวจหรือไม่อย่างไรแล้วก็ เมื่อไหร่ด้วยนะคะ
ครับ เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะยังมีอีกหลายคนนะครับ